อ่ะตอนนี้ แปดโมงเช้าแล้วนะครับ ยังไม่เก้าโมงสักทีหิวมาก เมื่อกี้เดินไปตลาดเช้ามาครับ ก็อ่ะได้หมูย่าง เป็นหมูย่างนะครับ ไม่ใช่หมูทอด ก็เป็นหมูไร้มัน หมูไม่ติดมัน นะครับ หมูหมูย่างสิบไม้ร้อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้สามสิบหรือสามสิบห้าบาทนี่แหละ เป็น หมูสันนอกนะครับ หมูไม่ไม่มีมันนะร้านนี้ร้านนี้เป็นหมูไม่มีมัน แล้วก็ แกงกะทิ ใส่ยอดมะพร้าวนะครับ ใส่น้ำน้อยๆ อันนี้เอาน้ำน้อย ก็ปกติก็จะไม่ค่อยกินน้ำ แต่ก็กินบ้างเลย นะครับ ก็เป็นอาหารเช้า จริงๆตอนเนี้ย ที่อัดคลิปตอนแปดโมงเช้าเพราะว่า หิว แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราใช้แขนซ้าย ถือกล้องนะครับ จริงๆถือหลักๆน่าจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งที่แบบถือนิ่งๆเลยนะ ชั่วโมงหนึ่งอะนะครับ ก็แบบโอ้โห กล้ามเนื้อนี่แบบว่า คือคือรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อมัน มันได้รับบาดเจ็บอะนะครับ เราก็ มีเหตุผลที่จะกินโปรตีนแล้ว แต่ก็ไม่ได้ เราต้องรอเก้าโมงก่อน นะครับ ก็เลย มา อัดคลิปให้กำลังใจตัวเองนิดนึง รออีกชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยกินนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ